สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับบ่าวต้อมคนโก้ คนเก่าคนเดิมคือเก่านะครับ ขนมจีนตีนไก่ครับ บักถาดหนึ่งเลย กินจั่งใดสิกินให้มันเบิด มาครับ กินนำกันแซ่บๆ น้ำปลาร้าเขานัวเด้ บ่ต้องใส่หยังหลายครับ ใส่น้ำปลาร้านี่นัวละ กินก็กินก็ รอบดึกนะครับเนี่ย ถ้าเป็นเมืองไทยก็ประมาณตี 2 กว่า ถ้าอยู่เกาหลีก็ตี 4 ครึ่ง เส้นบักอย่างหนึบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กันนะครับ หอมกระชาย ใส่หอมๆ แวะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี่ย ได้ปิดเครื่องสองเทื่อมันรวน หมดแต่แล้วครับ ตั้งแต่ 6 ทุ่มฮอดตี 3 ครึ่ง เจอในวงตะวัน แซ่บๆ นะครับเด้อ มาครับมา